All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run, faster than my bullet.
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม StingyTheGame ครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเกม Roblox กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Obby นะครับ เป็น map Obby ในสวนสัตว์เลยนะครับซีว่าเลยครับ เราจะกระโดดข้ามไปเลยนะครับ ไป ข้ามไปเลย เออ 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 ไปละ โอเคมาแล้วนะครับข้ามลิงไป ข้ามฮิปโปไป ข้ามเต่าไป ข้ามตุ๊กตาหมีไป ไปละ โอเคมาแล้ว โอเค ห้ามโดน ห้ามโดนขยะเด็ดขาด ถ้าโดนคือตายนะครับ โอเค เกือบละเอ้ย เอ้ย โอเค เกือบละ checkpoint อุ้ย เสียงเลงโคตรวะ ไปละอุ้ย เกือบโดน ไปละ เสียงเลงแม่งก็ไวๆจริงๆเลย ไปก่อน ไปก่อน ไปละ โอเค ไปละไปละ โอเค checkpoint เราข้ามล้อไป เอ้ย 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 เออ โอเค มา โอเค มาแล้วนะครับ แล้วต่อไป checkpoint โอ้ นี่มันช้างนี่ โอเค มาละ เดี๋ยว ข้ามไป ข้ามไป โอ้ยโปว่าไง ข้ามไป โอ้ย เกือบ อ้ออ้อ ข้ามไป โอ้ โอ้ย checkpoint อุ้ย นี่มันงูนี่ เราห้ามโดนงูเด็ดขาด โอเค มาแล้วนะครับ โอเคนะครับ โอเค ห้ามโดน ห้ามโดน เออ ห้ามโดนเด็ดขาดเลยนะทุกคน อันตรายสุดๆเลย โอ้ย มาถึงแล้ว อุ้ย ข้ามไป อุ้ย ฉลาม อุ้ย มันกระพุนไป กระโดดข้ามไป โอเค ดีกว่านะ เออ ข้ามไป เออ ข้ามไป เออ ข้ามไป เออ โอเค มาละ โอเค ไปได้เลยนะ มาถึงแล้ว โอเค ไม่ตายแล้วนะ โอ้ย เรา ข้ามไป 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 ไปละ โอเค เรามาออกมาแล้วนะให้เราเข้าในปากที่งูใช่ไหม ข้ามเอ้ย เอ้ยค่อยๆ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  โอเค เฮ้ โอเคได้แล้ว โอเค เราห้ามตายเด็ดขาด โอ้นี่มันไข่ของงูนี่ โอเคไม่ easy อ่ะโอ้โห เอามีทางให้เราหลอกว่าเดี๋ยวสัมผัสก่อน ว่าทางนี้นะ จะมาทางนี้ เราทางนี้ใช่ไหม โอเคทางนี้ด้วยก็ โอเคโอ้ไม่ใช่ ทางนี้ ทางนี้แหละ โอ้นี่มันงูนี่ เอ้ย เอ้ย เอ้ยมาแล้วโอเคเกือบละ ไปเราจะไม่ตายหลายรอบเด็ดขาด ตายได้ทุกคลิปอะใน obby อะ ให้เรามา โอ้ให้เราวิ่งเร็วเหรอ เอ้ยเอ้ยอ้าย เรามาถึงแล้ว เย้ checkpoint โอเคนะครับเรามาถึงแล้วนะครับโอ้โห ทุกคลิปพี่ก็ตายหลายรอบนะครับต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับแล้วก็ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า ผมก็เล่นเก่งอยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายก็มาตายทุกคลิปนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ทุกคนที่ใครชอบคลิป Obby กับ Roblox นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดติดตามด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปอะไรจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับผม